เอาเอาไปเลยไอเวทเอาเอาไปเลย
ผมจะโหวต LAMPTAN ออก
ไม่ตอนแรกผมก็จะหาจังหวะอะไรแบบเจอออมพอดีไง
อ๋อโอเคโอเคถือว่าคิดคิดไม่ซื่อแล้วโอเครู้เรื่อง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะ พี่เล่นตายอีกแล้ว
อุ้ย
ตายบ่อยยัง
พี่โคตรตายพี่ที่ตายเลยน่ะ
พี่เดเด่นนี่เขาปาดผมอ่ะ
อ้าว
ฮะ
ใช่คือพี่เดเด่นเนี่ยเขาแก้กุญแจอยู่ข้างบนแล้วผมวิ่งไปหาเขา
เอามีดไปก่อนเจกมีดไปก่อน
เชื่อได้ไงพูดความจริง
เอาศพยังเล่นได้
พี่ทิตามีสงน่าสงสัยเลย
มันจะมีอะไรน่าสงสัยกันแค่ยืนเฝ้าศพเฉยๆอ่ะ
โอ้โหสภาพ ใช่ใช่ใช่
ดูไม่มีขัดเลยแบบว่าเหมือน
ดูผิวดูผิวเกินเกินกว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ
แบบดูสคริปต์มาแบบตลอดทุกเวลา
ใช่หน้าเอาพี่จีออกมากเลยว่ะ
อะไรก็เป็นอะไรวะเนี่ยอะไรก็เดินเข้ามาแอบแล้วทุกคน อะไรก็เป็น jester แน่ๆเลยอะไรก็เดินเข้ามาแอบอ่ะ เอาเอาไปเลยไอเวนเอาเอาไปเลย เป็น jester เอาไปเลย อุ้ยอุ้ยเกือบโดนปาดปาดผู้เดียวกันเอง
Bye, have a great time.
เอ้าเฮ้ยพี่ที่ตาตายได้ไงวะ
ไม่ต้องขำหรอกนะ
ว่ายังไง
หมึกย่าง
ว่ายังไง
หมึกย่างอ่ะเป็น jester ทุกคนไอหมึกย่างมันไปแอบอยู่ reactor ซ้ายบน
ไม่ได้เป็น reactor
อย่าไปโหวตออก
ไม่คือ LAMPTAN จะพูดอเล็กว่าไม่ได้คนปาดว่างั้น
งั้นผม
อเล็กก็เป็น jester ไปแอบอยู่ซ้ายบนเมื่อกี้เนี่ย
ขอออกได้ไหม jester
ไม่ได้ครับ
ที่ผายมึงจะไปมึงจะไปโหวต jester ทำไม
เอาไม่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  LAMPTAN
อ่าเขามีข้อมูลมาข้อมูลมา
ขอสักยี่สิบวิศพอยู่ไหนครับ
ศพอยู่ไอ้ข้างๆ commu ครับ
อ่าหน้า commu ใช่ไหมครับผมมาอยู่ซ้ายบนจริงครับแล้วมี reactor ดังปุ๊บ LAMPTAN มาแก้มีพี่ปลายฟ้ามาแก้มีน้องออมมาแก้ครับผมแล้วก็เดินลงมาปุ๊บ เออเขาอ่ะน่าจะแก้เสร็จแล้วเดินลงไปปุ๊บแล้วปาด หน้าห้อง commu ครับผมใช่ครับแก๊งนี้แหละสี่คนนี้แหละ
ไม่ไม่ไม่เล็กอยู่กับปลายฟ้าไม่เกินสิบวิแต่ LAMPTAN เป็นคนช่วยเล็กผมจะโหวต LAMPTAN ออก ว่าเป็นคู่กันชัวร์
โอ้โห
โอเคครับ
กูบอกอยู่ว่ามันเป็น jester มันไม่แอบอยู่ซ้ายบนกูโหวตมึงนี่แหละไอ้เวน เออกูโหวตมึงนี่แหละไปลุยตอนแรกว่าจะไปโหวตเลยนะมึงเย็บกูเองนะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยมึงใจเย็นเฮ้ย
คุยอะไรก็คุยกัน
เยี่ยมึงก็รู้
สวาเปอร์อยู่ที่วะ
ไม่ใช่
เป็นเจสเป็นเอ็ม
ไม่ได้เป็น jester
โหวต jester แม่งเลยนี่ เอ้า
เกือบไปละ jester ต้องออกก่อนพวก jester ต้องออกก่อน
ทำไม skip อะมีคนตายแล้วผมปกป้องคนไว้
จริงๆมีโอกาสเป็นนี่เลยครับจริงๆมีโอกาสเป็น impostor ด้วยเพราะว่าดูแล้ว vision ค่อนข้างไกลโอ้ พี่มินเดินเข้ามาอเล็กเดินเข้ามาในข้างในนี้กับกับน้องออม ตายแน่ๆ โอ้โห ผมมินโทษทีพี่
Bye, have a great time.
ผมไม่อยากฆ่าพี่เดี๋ยวเขาย้อนไปพี่ฆ่าเขาฆ่าพี่ เอ้า ไอ้เขียวทำไมทำงั้นอ่ะ
มาแล้วจ้า
ทำไม ไม่ทำไมกดแก้ไฟไม่ได้อะ
มาแล้วจ้า
ไม่ไอ้เขียวไม่ทำไมทำไมไม่ปาดตอนนั้นไอ้
ไม่ไม่
โอเค
ไม่ได้ปาดกูเดินผ่านมันแตกเองไปอ๋อ รู้แล้ว
ใช่ไหมจอห์นสโนว์
แวมไพร์เหรอ
ไม่ใช่แวมไพร์แล้ว
เฮ้ยแต่มึงตัวตัวมึงพุ่งนะ
ไม่ได้พุ่งกูเดินกูเดินออกมากูเดินออกมากูจะไปรอที่ตัวปุ่ม
ผมอยู่กับจอนอ่ะผมอยู่กับจอน
โอ้โห
นานแล้วนะ
อยู่กับบ้าเลยมึงไม่อยู่
อยู่กับจอนเราอยู่ด้วยกันเมื่อกี้นี้ตอนดูที่ประจรถูกป่ะแล้วหลังจากไฟดับผมดูแอดมิน แล้วก็มีตายสองศพแล้วก็ไปห้องไฟ
ตายสามครับ
นั่นแหละ
อเล็กอะอเล็กอะเดินมาจากไหนไม่รู้แต่ผมเดินมาจากด้านซ้ายเฮ้ยแต่ไอเขียวพุ่งนะเมื่อกี้เนี่ย
พุ่งกับบ้าแล้วกูเดินออกมากูยังไม่ได้ออกไปไหนถามพี่ไวดิ
ใช่จอนโนไม่ได้เป็น
ถ้าเป็นก็เป็นคู่เลยนะ
ไม่มีหลักฐานด้วยดิผมก็เลยไม่รู้อ่ะผมต้องโหวตตามสัญชาตญาณแล้วอ่ะ
โหวตโหวตผมก็ได้
โหวตไฟ
เฮ้ยผมผมไม่โหวตนะครับ
เอ้า
โหวตไปเว้ย
ไว้อะไรอ่ะไว้อะไรอ่ะพวกผมไว้อ่ะบ้าไป
โคตรชอบเลยวะ
อะไรอ่ะ
เล่นมาขนาดนี้ยังไม่เข้าใจอีก
สภาพ
นี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอ
สภาพ
เฮ้เฮ้ เฮ้
ปิดไมค์เหรอ
ที่มันซ่อมไฟไม่ได้เพราะว่าคุณ
เขาเป็น swapper
ได้เขาเป็น swapper เขาเลยซ่อมไฟไม่ได้
เราผมไม่รู้ไง
ไอ้นี่ มันมันก็ยังโบยเขาต่อ
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย